สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับแหมคลิปนี้เห็นพระอย่างนี้เห็นอย่างนี้ปั๊บอยากจะบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมแล้วก็องค์นี้อาจจะมีคนแบบว่า อ๋อองค์นี้เห็นอยู่แล้วรู้ว่าเป็นพระอะไรนะก็ใช่ครับแต่ว่าองค์นี้นะครับผมพิมพ์นี้องค์นี้จะหายากกว่าที่ท่านเข้าใจที่ท่านคิดด้วยซ้ำ เดี๋ยวจะขอลงรายละเอียดขออนุญาตลงรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อ เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลนะครับผมคืออย่างนี้ครับ พระองค์นี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพระรูปเหมือนสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมเรียกกันว่ารุ่น100 ปีนะครับรุ่น100ปีถูกแล้วนะครับแต่ครับมีวงเล็บไว้กว้างๆแต่ว่า พระองค์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากที่สุด เท่าที่ในชุด100 ปีมีด้วยซ้ำนะครับผมเพราะอะไรเลยครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นพระรูปเหมือนพิมพ์คะแนนครับเป็นพระรูปเหมือนพิมพ์คะแนน ฟังดีๆนะครับผม ย้ำอีกทีว่าเป็นพระพิมพ์รูปเหมือนพิมพ์คะแนนนะครับเรียกกันว่าพระพิมพ์สมเด็จคะแนนรูปเหมือนรุ่น100 ปีนะครับผมของวัดระฆังนะครับสร้างไว้เมื่อปี 2515 หรือเขาก็จะเรียกกันทั่วๆไปสั้นๆว่า สมเด็จวัดระฆังปี 15 นะครับผม แต่ทำไมหายากนะครับเนื่องจากเป็นพระสมเด็จคะแนนรูปเหมือนซึ่งนะครับผมเปรียบเทียบเลยนะอยากจะบอกว่า พระคะแนนน่ะหลายๆท่านคงทราบดีว่า จริงๆแล้วสร้างน้อยมากต่อให้พระต่างๆเนี่ยนะครับผมสร้างหลักแสนองค์แต่พระคะแนนจะมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับเป็นบางวัดเท่านั้นที่1 ต่อ 10และเป็นบางวัด นะครับ1 ต่อ 100และเอาจริงๆเลยนะ ตามแพทเทิร์นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระคะแนนเนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นนับคะแนนก็คือกดพระพิมพ์1องค์ นะครับแล้ว คิดไปถึง100องค์พอครบ100องค์ปุ๊บก็จะพิมพ์พระคะแนน1องค์อย่างนี้เป็นต้นนะเปรียบเทียบนะครับ100 ต่อ 1นะครับผม ในแต่ละพิมพ์นะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะจัดเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนถ้าพิมพ์ใหญ่100องค์จะมีพระคะแนน1องค์ นะครับผมแต่บางวัดนะครับบางวัด ก็จะพิมพ์สมมุติว่าพระสมเด็จมีทั้งหมดนะครับ ประมาณสัก5พิมพ์5พิมพ์นะครับผมก็จะมี พระ100องค์5พิมพ์500องค์ก็จะมีพระคะแนนอยู่50องค์อันนี้เราเปรียบเทียบนะครับผมทีนี้เดี๋ยวจะงง มาถึง ของชุด100ปีพิมพ์เนี้ยนะครับในพิมพ์รูปเหมือนพิมพ์นี้เนี่ยนะครับผมเขาจะพิมพ์กันเป๊ะๆเลยก็คือพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ประธานเท่านั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าอ่านผิดหรือว่าจำผิดต้องกราบขออภัย ระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ประธาน นะครับ หรือว่ามีพิมพ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจซึ่งพิมพ์มาสมมุติว่าพิมพ์ใหญ่100องค์ก็จะมีพระคะแนนรูปเหมือนแบบนี้1องค์นะครับซึ่งจะแตกต่างกับพระคะแนนธรรมดานะพระคะแนนธรรมดาจะเป็นรูปสมเด็จใช่ไหมครับจะเป็นรูปสมเด็จนะครับทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นรูปสมเด็จ ก็จะมีแทบทุกสมมุติว่ามีทั้งหมด13พิมพ์นะครับก็จะมีเท่ากับว่า13องค์นะครับแล้วก็จะเป็นพระคะแนนแบบเดียวกัน13องค์ใช่ไหมครับพอพิมพ์ไปเรื่อยๆสักประมาณ84,000 องค์ก็คูณครับคูณเข้าไปนะครับแต่พระพิมพ์รูปเหมือนก็คูณเข้าไปหมายความว่านะครับเอา13องค์คูณไปอีกนะครับแต่อย่างเงี้ยอย่างพิมพ์เนี้ยพิมพ์รูปเหมือนนะครับสมเด็จโตนะครับ ผมอ่านมาว่าเขาบอกว่ามี2พิมพ์หรือเปล่าก็คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์คะแนนไอ้พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ประธานนะครับ แล้วก็จะมีแค่2อย่างหรือ3อย่างเนี่ยนะครับที่เป็นพิมพ์รูปเหมือนคะแนนเท่านั้นนั่นหมายถึงว่า10ต่อ10ต่อ1หมายถึงว่าพระทั้งหมด13พิมพ์ก็จะมีแค่13อาจจะมีรวม13องค์ 84,000 องค์ก็จะรวม13พิมพ์พิมพ์ ละตกประมาณ100องค์ นี่ผมเปรียบเทียบนะ100องค์ก็จะแปลว่า 84,000 องค์ก็จะมีเอา100คูณไปก็แปลว่า800คูณกับอีก400 8 4 3 2ก็ประมาณ1,000 กว่าองค์1,000 กว่าองค์นะครับแต่เอาเนี้ยน้อยกว่าองค์นี้น้อยกว่านะครับน้อยกว่ายังไงครับก็ลองคิดดูนะเขาจับเอาพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ประธานมั้งกับพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าผมอ่านจำแล้วจำไม่ผิดนะ ก็แค่2ใช่ไหมครับก็แค่2ก็คือว่า100องค์จะมีพิมพ์แบบนี้1องค์ นะครับแล้วก็มีพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งก็เป็น2องค์นะครับ 20,000 องค์ก็มี200องค์ ก็เปรียบเทียบนะ 20,000 องค์ก็200 องค์นะครับ 80,000 องค์มีกี่องค์ครับ 80,000 องค์ก็จะมีรวมทั้งหมดก็ประมาณ 1,600 ถึง 1,446 ถึง 1,760 องค์ นะครับในพระทั้งหมดเนี่ย นะครับ 84,000 องค์ ก็จะมีพระชุดนี้อยู่แค่ 1,700 เนี่ยนะครับ446 1,760 องค์ สร้างไว้น้อยมากนะครับพันกว่าองค์ 2,000 กว่าองค์ไม่เกินเนี่ยสมมุติเอา 1,700 คูณ 2 เข้าไป เอา 1,700 คูณ 2นะครับ 1,760 คูณกับ 1,760 พระชุดนี้จะสร้างเหลืออยู่ให้เราเห็นเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 3,520 องค์โดยประมาณถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ 3,520 องค์ซึ่งน้อยมากนะครับกับพระของสมเด็จพิมพ์สมเด็จใหญ่ทั่วไปเนี่ยนะครับในชุดทั้งหมด 84,000 องค์ลองคิดดูแต่พระ รูปเหมือนคะแนนพิมพ์เนี้ยนะครับจะมีแค่ 3,000 กว่าองค์ พอมาเป็นพิมพ์คะแนนสมเด็จ เป็นพิมพ์คะแนนสมเด็จนะครับเป็นรูปสมเด็จอะนะครับผมเป็นพิมพ์คะแนนเล็กๆสมเด็จ100 ปี ก็จะมีมากถึงประมาณ 30,000 องค์ได้ประมาณถัวเฉลี่ย 30,000 องค์แต่ชุดนี้เนี่ยที่ผมกำลังนำเสนออยู่เนี่ยถ้าฟังไม่ทันกอกลับนะเดี๋ยวจะงง ก็จะมีแค่ 3,000 กว่าองค์ น้อยไหมครับน้อยที่สุดในชุดพระวัดระฆัง100 ปีเลย นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้น แนะนำเลยครับใครเก็บได้รีบเก็บนะครับ ท่านที่รู้ก็รู้อ่ะท่านที่ไม่รู้ก็ขอให้บอกเลยครับฟังไว้เลยครับว่าพระชุดนี้ถ้าในชุด100 ปีพระองค์นี้แบบนี้เป็นพิมพ์คะแนนเล็กแบบนี้ มีน้อยที่สุด ในพระชุดวัดระฆังรุ่น100 ปีของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีส่วนผสมผงวัดระฆังผสมอยู่ด้วย แค่นั้นแหละนะครับมา ฟังไม่ทันกอกลับนะครับผมแล้วก็ค่อยๆฟังดูค่อยๆฟังดูนะว่าผมหมายถึงอะไรผมเกี่ยวถึง จำนวนการสร้าง น้อยมากนะครับใครเจอก็หวงครับนะครับผมมีองค์เดียวบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยผมมีองค์เดียวราคาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นอัพ นะครับหมื่นขึ้นไปอ่ะหลักหมื่นนิดๆขึ้นไปนะครับผมลามตามความสวยกับไม่สวยนะ ไม่สวยก็หย่อนลงมาถ้าสวยก็อย่างองค์นี้ผมอยากจะบอกว่าสวยมากๆ พระเก็บมาเดิมๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะวัดให้ดูก่อนนะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.6 เซนติเมตร นะครับบวกลบอย่างละ1มิลนะความกว้างแค่ 1.6 เซนติเมตรและความสูงความยาวนะครับความสูงอยู่ที่ 2.1 เซนติเมตรเป็นพระสมเด็จ คะแนนรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปี 2515 หรือปี 15 หรือเรียกว่าพระสมเด็จคะแนนรูปเหมือนรุ่น100 ปีปี 15 ซึ่งมีจำนวนน้อยมากๆนะครับผม ใครเก็บได้รีบเก็บผมแนะนำเลยนะครับผมเหลือองค์เดียวผมมีองค์เดียวและองค์นี้สวยเดิมไม่ได้ใช้เลยพระไม่ได้ใช้เลยขอบอกนะครับผม โอเคมาถึงตรงนี้ผมเปิดราคาให้ก่อนเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม ถ้าเป็นสายตรงหรือที่อื่นเนี่ยผมว่าองค์เนี้ยเขาต้องเปิดราคาไปในเบาๆก็ต้องมี 11,000 12,000 14,000 ประมาณนี้นะครับซึ่งแพงกว่าองค์ใหญ่นะ แพงกว่าพิมพ์ใหญ่นะผมบอกให้แพงกว่าพิมพ์ใหญ่อะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่รูปเหมือนอะแต่องค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนซึ่งหายากและมีน้อยและมีราคาแพงและต่อไปจะแพงกว่านี้ด้วยนะครับผมนะครับ ทางช่องแบ่งเก็บ นะครับ แบ่งไปนะลองดูถ้าใครเอาได้เอาลองหาราคาดูก่อนก็ได้นะครับถ้าแพงผ่านดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมได้เงินแล้วผมจะได้เงินไปใช้ได้ส่วนท่านได้พระไปแล้วท่านก็สามารถจะอาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนพระเขาเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจนะไม่ต้องพูดเยอะเนาะเข้าใจแล้วล่ะลูกค้าหรือ FC ก็ทราบอยู่นะครับมาโอเค ทำไมผมถึงต้องบอกว่าดูไม่ดีไม่ต้องไปทำไมไม่พูดเลยประกันไม่ต้องพูดแล้วครับเขารู้กันแล้วนะครับผมพูดไปเยอะแล้วนะครับ คือพระเก๊แท้ดูที่พระนะครับผมนะครับ แต่คนเก๊เนี่ยเราไม่รู้ไงเราไม่สามารถดูได้ก็ผมพูดแค่นี้ก็พอนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจเนาะ มาดูพระกันดีกว่า 9,000 นะครับไม่ลดงดต่อเอาไป 9,000 บาทไม่ลดงดต่อนะครับขออนุญาตเช่นเคยๆครับขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญครับต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับผมคนอื่นเขาหมื่นกว่านะผมเอาแค่ 9,000 ในสภาพที่สวยเดิมพระนอนหิ้งไม่ได้ใช้บอกแค่นี้แหละเป็นพระสวยเดิมเดิม นอนหิ้งไม่ได้ใช้นะครับแถมดูดีๆถ้าส่องดีๆก็จะเห็นคราบสีผึ้งยังติดอยู่ตามซอกตามเนื้อพระเลยนะครับผมโอเคนะครับพูดแค่นี้ก็พอเนาะสีผึ้งเกี่ยวอะไรเกี่ยวครับผมบอกไปหลายคลิปแล้วครับนะครับสูตรสมเด็จสูตรของวัดทางวัดระฆังเลยบอกให้เลย <coughs> เอาโอเค 9,000 บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ section แรกด้วยนะ ขออนุญาตไม่ลดงดต่อส่วนลูกค้าเก่าก็ 10% เช่นเคยนะครับผมขออนุญาตไม่ลดเพิ่มไม่บวกเพิ่มใดๆนะครับผมนะครับใครต้องการด่วนๆรีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บนะครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line นี้แหละครับ 0846786958 ครับผมห้ามส่งผ้าอะไรมาให้ดูนะ โอเคเป็นเข้าใจเนาะพูดแค่นี้ก็พอเนาะ มาดูนะครับมาดูเนื้อหากันเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายก่อนเนาะ ปืด นี่ครับ ท่านดูนะครับ เนื้อหาของร้อยปีจะเป็นแบบนี้แทบทุกองค์ นอกจากว่าใช้มาพอใช้มาปุ๊บเหงื่อใครมันก็กลบหรือว่าทำให้สึกออกไปของ เนื้อพระผิวพระผิวบนนะครับส่องไปปุ๊บเราจะเห็นมวลสารเพียบเลยจะเห็นมวลสารเม็ดขาวๆดำๆนะครับแล้วก็คราบเหลืองๆส้มๆอันนี้คือภาพเป็นคราบของสีผึ้งนะครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะพระได้หนาด้วยนะเนี่ยพระไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเข้ากล้องอีกทีนะนี่ครับพระไม่ได้ใช้เลยนะครับผมท่านส่องปุ๊บท่านจะรู้ทันทีท่านจะเห็นทันทีต่อไปเล่นองค์นี้ปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นร้อยปีได้แทบทั้งหมดเลยนะครับแทบทั้งหมดเลยนะครับดูองค์นี้ปุ๊บจะเล่นร้อยปีเป็นแทบทั้งหมดเลยนะครับ ราคาเบาครับราคานี้ลองไปหาดูก่อนผมนึงบอกว่าคนอื่นเนี่ยหมื่นกว่าผมเอาแค่ 9,000 นะครับแล้ว 9,000 เนี่ย section เดียวนะ section ต่อไปขึ้นหลักหมื่นหน่อยๆนะครับอาจจะเป็น 11,000 หรือ 11,000 นะครับหรืออาจจะ 12,000 เลยก็ได้เพราะคนอื่นเขาอย่างต่ำๆต้องมี 12,000 อ่ะ นะครับผมเอาแค่ ในสภาพสวยๆแบบนี้นะนี่สวยๆเลยนะครับผมเอาแค่ 9,000 นะ เอาได้รีบเอาเก็บได้รีบเก็บนะครับ สวยเดิมไม่ได้ใช้เสียดายกล่องไม่มี นะครับกล่องหายไปไหนไม่รู้ ขาดเขิดวิ่นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจหาไม่เจอไม่มีโอเคนะครับทีนี้มาดูเนื้อพระครับมาส่องดูที่เนื้อพระกันเนี่ยครับหดลงมาให้หมดปุ๊บเนี่ยครับ เหลือองค์แค่นี้เห็นไหมครับ หายากมากๆขอบอก ใครไม่เอาผมถือว่าพลาดนะใครเล่นสายวัดระฆังนะ ไม่เอาถือว่าพลาดเลยเห็นไหมครับ คือเป็นพระที่ดูง่ายแพทเทิร์นที่ดูง่ายนะครับเนื้อพระวัดระฆัง100 ปีเป็นยังไง โดยเฉพาะพิมพ์รูปเหมือนด้วยนะไม่ว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แต่พิมพ์เล็กผมเชื่อว่าหายากมากๆไม่ได้เชื่อมันเป็นเรื่องจริงว่าหายาก นะครับใครมีก็หวงหมดไม่มีใครขาย บอกได้เลยว่าองค์นี้เดือนเดียวเอาเป็นว่าเดือนหน้าถ้ายังอยู่ขออนุญาต 12,000เลยดีกว่านะเพื่อเป็นความสบายใจของหลายๆท่านนะครับเพราะว่าเขาเล่นกันหมื่นกว่าแล้วเรามาแค่ 9,000 เนี่ยเดี๋ยวจะน่าเกลียดหรือเปล่านะเพราะพระเราเองอะนะเนี่ยดูนะครับ พระได้หนาด้วยนะเนี่ย ส่องไปปุ๊บเนี่ยมวลสารเพียบเลย มวลสารเพียบเลยแล้วก็มีรอยขูดขูดบ้างมีรอยแซะบ้างนะครับเป็น pattern นะครับเป็นสูตรของทางวัดระฆัง นะครับแล้วดูครับที่เหลืองๆอะไรพวกนี้นั่นคือคราบสีผึ้งเงาเงาส่องไปเงาเงาก็จะเป็นคราบสีผึ้งนี่คือพระไม่ได้ใช้อ่ะไม่ได้โดนเหงื่อด้วยซ้ำอ่ะนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ดูง่ายสบายตานะครับขึ้นคอสบายใจใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายพระอย่างนี้ใครดูไม่ดีต้องบอกว่าหมอเกาฉับครับหมอเกาฉับ นะ โอเคนะครับผมโอ้โหคลิปนี้14 นาที นะครับเศษบางเศษวัดระฆังก็มีนะครับ สวยมากองค์นี้เก็บสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้อ่ะพูดง่ายสวยจริงๆนะครับ เอาได้เอานะ 9,000 เองนะ section ต่อไปบ่วงหยีครับนะครับ section ต่อไป 12,000นะครับผมนะครับเอาตอนนี้ 9,000 บาทนะครับขออนุญาตไม่ล้นก็ต่อด้วยนะครับผม นะครับ มาขยาย ปุ๊บสวยจริงๆครับเก็บได้เก็บนะมีน้อยมาก คนหนึ่งเขาหมื่นกว่าผมเอาแค่ 9,000 แต่ว่า เดือนเดียวนะ section เดียวถ้าเดือนหน้ายังอยู่ก็ 12,000นะครับขึ้นแล้วไม่ลงขออนุญาตไม่ลดก็ต่อ อ่ะใครเก็บได้เก็บครับของหายากๆแบบนี้นะครับขึ้นคอเนี่ยนะถ้าคนเล่นสายวัดระฆัง100 ปีหรืออะไรเงี้ยจะจ้าบทันทีรับรองขอส่องแน่ <laughs> พระอย่างนี้แท้100 เมตรเลยใครดูไม่ดีหมอเกาฉับครับหมอเกาฉับนะครับแปลว่าคบไม่ได้ เพราะผ้ามันแท้ดูง่ายจริงๆดูยากก็ผ่านเลยครับผ่านนะครับไม่ต้องเช่าเพื่อความสบายใจ โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอกดติดตามไปด้วยนะ